อาการปวดที่เกิดขึ้นที่บริเวณหลังท้ายทอยเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหามาจากความดันโลหิตสูงก็ได้นะเนื้อบ่าสองข้างพวกนี้แหละครับที่มันอาจจะทำให้มีอาการปวดร้าวขึ้นศีรษะได้แล้วก็ออกแรงนะครับเราช่วยนะครับ ยืดไปทางด้านหลังในลักษณะนี้มันจะตึงที่บริเวณเคยเจอคนไข้ที่มีอาการปวดที่บริเวณท้ายทอยกันบ้างไหมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการนวดแก้อาการปวดตึงที่บริเวณท้ายทอยพร้อมกับประเมินอาการนวดยังไงไม่ให้อันตรายนะครับให้คนไข้ด้วยเดี๋ยวมาชมกันเลยครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อาการปวดที่เกิดขึ้นที่บริเวณหลังท้ายทอยเนี่ยจริงๆเกิดได้หลายสาเหตุเลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหามาจากความดันโลหิตสูงก็ได้นะที่ทำให้มีอาการปวดดังนั้นการประเมินอาการเนี่ยสำคัญนะครับวิธีการประเมินนะอย่างแรกนะก็คือการดูอาการครับอาการปวดท้ายทอยส่วนใหญ่ถ้ามาจากความดันโลหิตสูงจะเกิดขึ้นในตอนเช้านะพอตื่นเช้ามาความดันโลหิตมันจะสูงมากเพราะว่าตอนกลางคืนเรานอนหลับใช่ไหมพอตื่นนอนขึ้นมาเราเริ่มทำงานทำการเนี่ยมันก็จะมีความดันที่มันสูงขึ้นกว่าตอนที่เราพักนะครับซึ่งความดันตอนนั้นเนี่ยถ้ามันสูงมากๆมันจะไปกวนทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันขยายตัวมากๆมันเกร็งมันตึงมากๆมันจะทำให้เรามีอาการตึงปวดที่บริเวณหลังท้ายทอยพวกนี้ได้ดังนั้นถ้าใครที่มีอาการตึงปวดหลังท้ายทอยในตอนเช้าเนี่ยให้ระวังไว้อันที่2ก็คือคนที่มี underlying นะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีพวก hypertension อยู่แล้วคืออะไร ก็คือโรคความดันนี่แหละครับถ้ามีโรคประจำตัวที่เป็นความดันเบาหวานพวกนี้ต้องระมัดระวังไว้ไขมันสูงพวกนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะฮะถ้าใครที่มีโรคเกี่ยวกับพวกไขมันหรือว่าโรคเบาหวานพวกนี้ที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับแต่ว่ายังไม่มีความดันนะก็ให้ระวังไว้ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าวันดีคืนดีมันอาจจะชูดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับข้อ3ครับในการประเมินง่ายๆเลยเอาไปวัดความดันก็จบแล้วครับถ้าใครที่มีอาการปวดท้ายทอยให้เช็คความดันสม่ำเสมอนะชั่วโมงละครั้งก่อนนอนหลังตื่นนอนแล้วก็ทุกชั่วโมงพวกนี้ก็จะทำให้เราประเมินอาการปวดตรงนี้ได้ถ้าความดันเราปกติดีไม่สูงไม่ออกไปทางสูงเท่าไหร่130ขึ้นไปพวกนี้อาจจะไม่นวดเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ต่ำกว่า130อยู่ที่ประมาณไม่เกิน130เนี่ย ก็สามารถจะนวดได้แล้วครับสำหรับอาการปวดท้ายทอยที่ไม่ใช่ความดันแล้วนะครับเราประเมินสกรีนไปแล้วใช่ไหมความดันก็ไม่มีแล้วแล้วเราจะมาดูอะไรกันเราก็จะมาดูที่ตัวกล้ามเนื้อกันครับกล้ามเนื้อที่ว่าก็จะเป็นกล้ามเนื้อบ่าสองข้างพวกนี้แหละครับที่มันอาจจะทำให้มีอาการปวดร้าวขึ้นศีรษะได้อีกกล้ามเนื้อมัดหนึ่งคือกล้ามเนื้อที่บริเวณทางด้านหน้าพวกนี้นะก็จะทำให้ตึงปวดขึ้นศีรษะได้เช่นเดียวกันอีกกล้ามเนื้ออีกหลายๆมัดเลยนะก็คือหลังต้นคอคือบริเวณนี้นะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ถ้ามันเกร็งตึงมันก็อาจจะทำให้มีอาการปวดร้าวขึ้นท้ายทอยเลยแล้วอีกกล้ามเนื้อที่สำคัญเลยก็คือกล้ามเนื้อตรงท้ายทอยเองแหละจะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกถ้าเผื่อเราเครียดมากๆนะมันก็จะทำให้มันตึงมันเกร็งมากก็จะทำให้ปวดได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวิธีการนวดที่เราจะสอนเนี่ยเราจะสอนในท่านั่งเลยนะสำหรับคนที่แบบว่านวดในออฟฟิศหรือว่านวดในบ้านเนาะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยไม่สามารถจะไปนอนนวดให้ได้นะครับก็นั่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถนวดได้โดยเราจะต้องจัด position ให้คนไข้นะเช่นเรากลับพนักพิงไปไว้ข้างหน้าแบบนี้นะครับถ้ามันสูงได้ก็จะดีเนาะแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยกล้ามเนื้อจะตึงเลยนะถ้าเขานั่งโดยที่เขาไม่ผ่อนคลายเราต้องให้เขาเนี่ยลีนไปข้างหน้านิดนึงนะอ่ะ ความไปข้างหน้านะครับแขนก็จะไปวางบนโต๊ะหรือบนเก้าอี้ทางด้านหน้าหาที่วางแขนให้แขนมันหย่อนที่สุดนะครับเพราะเราจะคลายตัวกล้ามเนื้อที่บ่านะครับซึ่งจะทำให้เรานวดได้ง่ายขึ้นนะครับเราจะเคยเห็นเก้าอี้นวดนะในสนามบินใช่ไหมคนไข้ไปนอนคว่ำหน้าลงไปแล้วก็แขนเนี่ยมันจะยกพาดบนพนักวางแขนนะมันก็จะทำให้ตัวกล้ามเนื้อตรงนี้มันคลายได้นะครับโดยที่ไม่เกร็งระหว่างที่เรานวดนะเนาะอ่ะทีนี้มาดูวิธีการนวดกันครับเราจะเริ่มจากการใช้ oil เหมือนเดิมนะแล้วเราก็ลูบไปที่ตัวกล้ามเนื้อไปเลยนะครับแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะคลายไปทีละมัดทางด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ท่าของบ่าเนี่ยจริงๆก็ ค่อยๆคลึง นวดเราไม่ต้องนวดแรงมากนะครับนวดแรงๆก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เราก็นวดคลายเบาๆตัวกล้ามเนื้อไปนะครับ พวกนี้ ใช้ออยลูบไปที่ตัวแฟชเชียก่อนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลึงซ้ำตัวกล้ามเนื้อเวลาที่เราคลึงเนี่ยให้เราสังเกตด้วยนะว่าเขาเนี่ยตึงข้างไหนจะเห็นได้ว่าเนี่ยบ่าข้างขวาเขาตึงมากเลยนะครับ บ่าข้างไหนที่มันตึงมากเราก็เน้นข้างนั้นเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ แต่เวลาที่เราทำหัตถการเช่นการยืดกล้ามเนื้อการคลายกล้ามเนื้อก็จะเน้นข้างขวาเป็นหลักนะอย่างเคสนี้เดี๋ยวผมจะเน้นข้างขวาให้นะครับ การที่เรานวดในท่านั่งเนี่ยข้อดีอีกอันหนึ่งคือเวลาที่เราทำการยืดกล้ามเนื้อโดยให้คนไข้ทำร่วมด้วยเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อคลายได้เร็วแล้วก็ตรงจุดได้มากนะครับเวลาที่เรายืดท่านั่ง เพราะว่าถ้าเรายืดท่านอนเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะไม่ค่อยคลายนะ ของบ่าจะประมาณนี้นะครับคลึงให้ทั่วๆประมาณสัก2นาทีเนาะ ประมาณนี้ เวลาที่เรานวดเนี่ยถ้าเราอยู่ทางฝั่งขวาให้ไปอยู่ฝั่งนั้นเลยแล้วก็กดเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับซึ่ง มันบังกล้องนะเราก็ ขอมาอยู่ทางด้านนี้แทนละกันเนาะ กดคลึงกล้ามเนื้อนิดนึง หลังจากนั้นเรามาที่ต้นคอนะครับก็บีบต้นคอขึ้นไปเลย มือนะครับจับที่หน้าผากทางด้านหน้าช่วยลองจะได้แรงตัวกล้ามเนื้อด้วยนะครับ มันจะเป็นแรง balance กับเราที่เราจะ control มือข้างขวาได้ด้วยนะครับ ทีนี้ฐานกะโหลกเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญนะเวลาเรากดเนี่ยไม่ต้องกดแรงเนาะเพราะมันเชื่อมกับตัวฐานกระดูกต้นคอเลยดังนั้นการกดเนี่ยคลึงเบาๆก็พอนะครับ ข้อคลึงไปรอบๆไม่ต้องกดแรงมากนะครับกดแรงมากเดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีกขาดเกิดการติดเชื้อ นะครับขึ้นสมองได้เลยเนาะคนไข้อาจจะป่วยได้หรือบางคนเนี่ยเป็นหลอดเลือดสมองได้ด้วยนะมันก็จะเริ่มมี อุบัติการณ์พวกนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยฮะกดที่บริเวณนี้นะมองเห็นเนาะ คลึงเบาๆก็พอนะครับ เสร็จแล้วใช้นิ้วโป้งนะกดเข้าไปสวนกับแรงดันในลักษณะนี้นะครับ กดค้างครับกดค้าง ไล่ นะจากกลางออกนอกนะครับทางด้านซ้ายก่อนเนาะเสร็จแล้วพอครบ3รอบแล้วเราก็มากดทางด้านขวาต่ออีก ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับพอเราคลายกล้ามเนื้อได้ระดับหนึ่งแล้วให้คนไข้นะยืดกล้ามเนื้อด้วยนะเอามือนะข้างที่เราต้องการเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันตึงมากเลยให้เราคนไข้นะจับที่เก้าอี้แล้วก็เอียงศีรษะมืออีกข้างให้คนไข้ช่วยเลยครับจับไปที่คอนะคอตรงๆหลังตรงนะครับยืดจะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นลำเลยเนาะช่วงที่เราจะยืดคนไข้เนี่ยออกแรงช่วยเนาะจับที่บ่าแล้วก็ดึงศีรษะค้างตรงนี้ก็จะตึงมากแล้วนะครับ ค่อยๆค้างไว้ นับ1ถึง20นะครับแล้วผ่อน3เซตนะครับ ต่อไปนะครับถ้ากล้ามเนื้อมันยังไม่คลายนะเราใช้ศอกนะวางลงไปที่ตัวกล้ามเนื้อครับให้คนไข้เอียงคอ นะครับ ขยับ แบบนี้นะครับสไลด์ศอกลงไปผ่อน อีกที ก็จะโดนที่ตัวกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ สัก 3-5 รอบนะครับ ต่อไปนะครับเหมือนเดิมเราจะอีกมัดหนึ่งนะแถวบนๆบ้างแถวๆมาสะบักนะจับที่เก้าอี้เหมือนเดิมนะครับ คอนะหันหน้าไปทางด้านนู้นหมุนไปทางด้านนู้นแล้วเอามือจับที่ต้นหลังศีรษะแบบนี้ดึงลงนะครับกล้ามเนื้อมันจะยืดตรงนี้เนาะหลักการเดียวกันเลยออกแรงช่วยนะครับกด ค้างไว้20วินาทีแล้วผ่อน 3-5 เซตเวลาทำนะเราทำทั้งซ้ายทั้งขวาข้างไหนที่บ่ามันตึงเราเน้นข้างนั้นแต่อีกข้างนึงก็ให้เขายืดด้วยนะครับแล้วก็ออกแรงช่วยเขาด้วยก็จะทำให้อาการ ตึงเกร็งที่บริเวณ ท้ายทอยมันเบาขึ้นนะครับ อีกท่านึงนะครับในการคลายกล้ามเนื้อที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอทางด้านหน้านะครับ sternocleidomastoid นะวิธีการนะนั่งหลังตรงหันหน้ามาทางด้านซ้ายนะเราจะยืดข้างขวานะครับให้คนไข้เอียงคอมาทางด้านนี้นะครับมือยังจับเก้าอี้ไว้ drop ไหล่ลงนะเราก็ออกแรงนะครับเราช่วยนะครับ ยืดไปทางด้านหลังในลักษณะนี้มันจะตึงที่บริเวณต้นคอทางด้านหน้านะครับจากกกหูนะยาวไปที่กระดูกหน้าอกนะครับค้างไว้ นับ1ถึง20แล้วผ่อนกลับมานะครับ หมุนคอ เงยครับ ไม่ใช่เงยต้องเอียงนะเอียงคอไปทางด้านหลังในลักษณะนี้ อีกทีนะครับ หันหน้ามาซ้ายเอียงมาหูเอียงมาอย่างนี้มันจะตึงทางด้านนู้นนะครับเส้นทางด้านนู้น สำหรับท่าสุดท้ายนะครับให้คนไข้นั่งหลังตรงนะเราจะยืดที่บริเวณบนนี้แล้วนะวิธีการแล้วก็หลังตรงนี้ด้วยนะวิธีการนะยืดตัวตรงนะเก็บคางเข้าฟึบแล้วค่อยๆก้มศีรษะลงเท่านี้นะครับเขาจะขยับแค่ส่วนบนต้นคอนะเป็นเขาเรียกว่า upper C นะข้างบนนะครับยืดค้าง นับ1ถึง20แล้วก็ผ่อนกลับมานะครับเอาใหม่นะเก็บคางเข้าแล้วก็ค่อยๆก้มลงจะตึงที่บริเวณนี้นะครับตึงที่บริเวณนี้ ลงมาทั้งหมดเลย ผ่อนนะครับเก็บคางก่อนฟึบก้มคอลงปึ๊บนะครับจะตึงนี่เลย ต่อไปนะครับถ้าเราจะออกแรงช่วยนะครับให้คนไข้นั่งหลังตรงเก็บคางแล้วเราออกแรงกดไปที่คางเขานะครับแล้วนี้เราใช้มือนะจับไปที่ศีรษะครับให้คนไข้ค่อยๆก้มลงจะเป็นแบบนี้ค้างไว้นับ1ถึง20แล้วผ่อนกลับมา10 ครั้งเป็น1เซตนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการนวดคลายกล้ามเนื้อในท่านั่งลดอาการตึงปวดคอแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อเนาะวิธีการนะครับอย่าลืมประเมินอาการคนไข้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเนาะเพราะมันอาจจะทำให้อาการของเขาแย่ลงมากขึ้นก็ได้นะครับเราไม่ควรจะเป็นคนไปทำให้เขาแย่นะครับดังนั้นเราประเมินเสร็จถ้าเราเจอว่าเขามีอาการแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเลยนะครับเป็นอันดับแรกเพราะว่าอาจจะมีผลทำให้เขาปวดหัวแบบนี้ไปตลอดถึงแม้ว่าเรานวดและอาการจะยิ่งทรุดลงด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากที่เราประเมินแล้วถ้าเผื่ออาการมันไม่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตเราก็จัดการได้เลยครับตัวกล้ามเนื้อบ่าเนาะหรือว่ากล้ามเนื้อท้ายทอยพวกนี้เราก็สามารถจะนวดคลายกล้ามเนื้อในท่านั่งในออฟฟิศในที่ทำงานหรือที่บ้านก็ได้นะครับส่วนการออกกำลังกายนะเราสามารถจะแนะนำให้เขากลับไปยืดกล้ามเนื้อนะโดยเฉพาะกล้ามเนื้อฝั่งที่เป็นบ่า กับต้นคอเนี่ยเราสามารถจะยืดได้นะครับทั้งทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยทั้งสองข้างเลย ส่วนไอ้ตัวที่เป็นกล้ามเนื้อหลังท้ายทอยเลยนะครับโดยตรงเนี่ยวิธีการเก็บคางแล้วก้มคอเนี่ยเราก็สามารถให้เขาทำได้อยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเราต้องเน้นกล้ามเนื้อบ่าด้วยนะทีนี้วิธีการนวดเนี่ยเราต้องประเมินเรื่อยๆด้วยเนาะถ้าเผื่อนวดแล้วอาการมันเบาขึ้นมันก็จะอยู่ได้ประมาณวัน2วันนะครับอาจจะต้องนวดซ้ำหรือถ้าใครที่ทำแล้วอาการตึงปวดท้ายทอยเนี่ยมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับอาจจะต้องตรวจประเมินเพิ่มขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับชมคลิปจบแล้วอยากจะฟังคอนเทนต์ดีๆแบบมีสาระแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสาระดีๆไว้ดูแลสุขภาพตัวเองที่บ้านกันครับส่วนท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถแอดไลน์ได้ที่ Line แอดบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับ Line ID ไป search ที่ Line ID ได้เลยนะแอดบัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic นะครับบัณฑิตคลินิกครับส่วนใครที่มีอาการต้องการรักษาโดยนักกายภาพบำบัดสามารถมารักษาได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง3สาขาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพมหานครที่รามคำแหงซอยรามคำแหง21หรือว่าสาขาที่อุบลราชธานีก็จะมีที่วารินชำราบแล้วก็พิบูลมังสาหารครับโทรนัดหมายล่วงหน้านะครับได้ที่เบอร์เดียวเลย 0853699977 ครับ 0853699977 ครับใครที่ดูคลิปไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างหรืออยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวตามอ่านทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ